อีกแล้ว โอ้เดียว ละ ก็ล้างอันนี้อีกต่อไป
หันหน้ามาหน่อยเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
หันให้เขาเขาจะได้ดูเห็นคนเก่งไงล้างถ้วยชามช่วยแม่บ้านน่ะ
ไม่ปัด
มองหน้ามองหน้าแม่ก่อน อ่าเขาจะได้รู้ไงว่าเออ คนหน้าคนไหนนะที่ล้างถ้วยชามให้แม่สะอาดอ่ะ
มันก็ต้องล้างแล้วเนาะ
ล้างให้สะอาดนะครับ
ขอ ขอท้ายบ้านนี่มันต้องอยู่นี่ แล้วก็ปิดด้วย ไม่ไม่ต้องถ่ายก็ได้นี่
ก็แม่อยากให้เขาเห็นว่าเออลูกชายคุณแม่เก่งไง
เก่งตรงไหนเนาะ
ก็ล้างถ้วยชามเก่งไงพี่หยดน้ำยังไม่เก่งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังสีแดงมีค่า
พี่หยดน้ำยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยเคโดยังล้างถ้วยชามเลยเห็นไหมล่ะ
อ่ะ ก็ก็มันไม่มีงานทำอ่ะ
ก็นี่ไงก็ไม่มีงานทำก็ล้างถ้วยชามนี่ไง
มีแต่ล้างถ้วยชามนี่แหละแล้วก็แก้วจานั
คร บ
แก้วจานอะไรนั่นนะ
จะเอาเมียแล้วต้องขยันเข้าใจไหมครับ
อือไม่ชอบ
เอ้าไม่ชอบจะเอาใครล่ะ
จะเอา จะอยู่กับแม่กับพ่อ
ไม่เอาเบื่อ
อืม อ่ะ แล้วมันยังไงอ่ะ อือ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ดิ
เสร็จหรือยังครับ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ดิแม่
เอานานนานๆถ่ายที
ไม่เอาไม่ต้องถ่าย
เอา bye bye ก่อนเร็ว bye bye ส่งจุ๊บก่อนเร็ว
ไรแดงเอ๊ะ